สวัสดีครับ ผมธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์นะครับ ถ้าเรานะครับอ่านในเล่มสี่กระบวนการมาถึงจังหวะนี้นะครับ แสดงว่าเราเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในการสร้างธุรกิจขนาดใหญ่ กระบวนการรักษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ หลายๆคนเก่งมากๆเลยนะครับ สร้างองค์กรขึ้นมาสร้างแล้วสร้างแล้ว แต่ทำไมไม่ใหญ่สักที ก็เพราะว่าคนใหม่มาคนเก่าไป คนใหม่มาคนเก่าไป เขาไม่สามารถรักษาองค์กรเอาไว้ได้นั่นเองงั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถสร้างขึ้นมาแล้วรักษาเอาไว้ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้เราสร้างองค์กรขนาดใหญ่ให้มีรายได้หลายหลายแสนจนถึงเป็นล้านต่อเดือนได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นสิ่งที่พวกเราต้องกังวลนะครับแล้วต้องใส่ใจเป็นพิเศษในเรื่องของการรักษานะครับ ก็มีอยู่เป็น สาม เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง S สอง M สาม ก็คือ S เป็นกฎ SMS นะครับ แล้วก็เรื่องราวของวัฒนธรรมองค์กรในระบบ เอส ห้าสิบห้า ของเรานะครับ ฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยพวกเราสามารถอ่านได้อยู่ในคู่มือ สี่ กระบวนการนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ SMS เนี่ยผมขอขยายความนิดนึงในส่วนนี้นะครับ ก็คือการที่เราจะสร้างธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเราต้องรักษา สาม เรื่อง เรื่องของ S ตัวแรกคือ speak ก็คือคำพูด ตัวที่ สอง คือ M แปลว่า money หรือเรื่องเงินนะครับ อันที่ สาม ก็คือเรื่องของ spouse ที่แปลว่าชู้สาว ฉะนั้น สาม เรื่องหลักๆนี่แหละครับที่เป็นปัญหาใหญ่ๆ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจเครือข่ายที่ทำให้เราเนี่ยนะครับจะสูญเสียองค์กรไป เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาไว้ได้ดีเนี่ยเราจะสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้ เรามาดูทีละอย่างกันแล้วกันนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือตัว S ตัวแรกหรือคำว่า speak ก็คือคำพูดนะครับเขาบอกคำพูดเนี่ยก่อนเราจะพูดเราเป็นเจ้านายมัน แต่พอเราพูดไปนะครับ มันจะกลายเป็นเจ้านายเรา เพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องคิดก่อนที่จะพูดฉะนั้นเราลองนึกภาพอย่างนี้ ตอนเราทำงานประจำหรือเราอยู่ในบ้านของเราหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม เราเคยอยู่ใกล้ใครบางคน แล้วเขาพูดอะไรบางอย่าง เวลาที่เราฟังคนนี้พูดเนี่ยนะครับ เรารู้สึกแบบไม่ชอบเลย รู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกเสียเซลล์ รู้สึกตัวเองไม่มีความสุขอะไรพวกนี้ไหมครับ หรือมีใครบางคนไหมครับ ที่เราเนี่ยอยู่ใกล้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเราเพื่อนร่วมงานคนที่บ้านหรือใครก็ตาม เวลาคุยกับเขาเนี่ยเรารู้สึกดี รู้สึกมั่นใจ รู้สึกชีวิตมีความหวังอะไรพวกนี้นะครับคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คนรอบตัวเราเนี่ยนะครับเขามีความหวังหรือเขาจะห่อเหี่ยว ลองสังเกตในเกมกีฬานะครับ กัปตันทีมเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการพูดอะไรบางอย่าง ให้ทีมเนี่ยฮึกเหิมหรือสู้ขึ้นมาได้ ทั้งๆที่ทีมกำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ แต่คำพูดของกัปตันทีมนะครับจะพาให้ทีมเนี่ยก้าวไปข้างหน้าหรือยอมแพ้อยู่ตรงนี้ เรียกว่ายังไม่หมดเวลาเนี่ยนะครับ ยังไม่ยอมแพ้แน่นอน ถ้ากัปตันทีมเนี่ยมีเรื่องของคำพูดที่ดี เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วเราจะกลายเป็นบรรยากาศเชิงบวกให้กับคนรอบข้าง ต้องยอมรับนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยรวมถึงผมเองด้วยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เราจะติดเรื่องของการตำหนิเรื่องของการบ่นอะไรพวกนี้อยู่เยอะ ฉะนั้นเราต้องฝึกครับ ฝึกให้ตัวเองเนี่ยพูดแต่เรื่องดีๆ เราต้องพยายามอย่าบ่น เราต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบวกนะครับฉะนั้นเราต้องฝึกเป็นบรรยากาศเชิงบวกให้กับคนรอบข้าง การที่เราจะฝึกบรรยากาศเชิงบวกให้ดีเนี่ยนะครับ เราก็ฝึกกระบวนการพูดที่เรียกว่า S C S C W นะครับ S ตัวแรกก็ย่อมาจาก Happy คนที่พูดนะครับเป็นบรรยากาศเชิงบวกให้กับผู้คนได้ดีเนี่ยก็คือเขาจะพูดเรื่องราวเนี่ยสนุกสนานได้เฮฮามีปล่อยมุกมีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ขอแนะนำนะครับว่าอย่าปล่อยมุกในการไปแซวชาวบ้านเขา เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเป็นเรื่องสนุก แต่เขาไม่สนุกด้วยนะครับ เหมือนกับว่าผมเองเนี่ยเคยเสียเพื่อนสนิทไปอยู่คนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องคำพูดนี่แหละ ตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ที่คณะเภสัชปีห้านะครับ ก็มีวิชาหนึ่งเนี่ยอาจารย์เขาให้ขึ้นมาพูดหน้าห้อง คือพูดอะไรก็ได้นะครับ ตอนนั้นผมก็ขึ้นมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง เพราะกำลังมี inner เรื่องนี้ เสร็จปุ๊บเพื่อนสนิทของผมคนนึงนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ จะสนิทกันเราก็อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน ไปกลับด้วยกัน แต่แต่อยู่คนละห้องนะครับ ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน คือเป็นเพื่อนอยู่กันหลายคนเลยในอพาร์ตเมนต์นั้นครับ ก็ไปกลับด้วยกันเป็นกลุ่มเลยนะฮะ คราวนี้เพื่อนสนิทของผมคนนี้เขาคิดไม่ออกว่าเขาจะพูดอะไร จนใกล้วันที่จะแบบถึงวันที่ต้องไปพูดหน้าห้องแล้ว เขาก็เครียดครับ เขาก็มาบ่นกับผมว่า เฮ้ย ไอ้นุกทำไงดีวะ ยังไม่รู้เลยจะพูดเรื่องอะไรดี ผมก็ให้คำแนะนำเพื่อนตามภาษาเพื่อนกันนะครับ ผมก็บอกเขาตรงๆเลยว่า เอามึงก็พูดเรื่องที่มึงถนัดสิ เขาก็บอกผมครับว่า แล้วกูถนัดเรื่องอะไรวะ ผมก็นึกสนุกครับ แล้วก็เลยแบบไม่ระวังคำพูดใส่เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ มึงอะเหรอ ถนัดเรื่องชาวบ้านไง มึงก็พูดเรื่องชาวบ้านสิ มึงโคตรถนัดเลย คือผมมาแซวเขาเล่นๆแค่นี้เองนะครับ แต่เขาโกรธมากๆ เขาโกรธขนาดที่ว่าเขาไม่พูดกับผมอีกเลย ผมไปขอโทษไปขอคืนดียังไงเขาก็ไม่ดีกับผม จนทุกวันเนี้ยผมเสียเพื่อนคนนี้ไปเลยจากคำพูดที่นึกสนุกเพียงแค่ชั่ววูบแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยการจะพูดให้ happy คือการพูดเรื่องราวสนุกสนาน แต่อย่าพยายามไปเข้าเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองหรือไปแซวคนอื่นเขานะครับ อาจจะพูดเรื่องของเราที่เป็นเรื่องตลกที่เราเคยเคยเปิ่นเคยอะไรกันมาได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ควรไปแซวใครเขานะ อันที่สองก็คือตัว S เสร็จปุ๊บก็จะเป็นตัว C ตัวที่สองก็คือ comfortable ก็คือเรื่องของความสบายสบายไม่กดดันนะครับก็เรียกว่าเป็นเป็นความรู้สึกไม่อึดอัดแล้วกันอยู่กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะชวนเพื่อนทำอะไร เราชวนเพื่อนไปเที่ยว จะชวนเพื่อนไปกินข้าว จะชวนเพื่อนสมัคร จะชวนเพื่อนซื้อของ หรือชวนเพื่อนไปประชุม ผมจะใช้หลักการว่า สอง ครั้งคือพยายาม สาม ครั้งคือตื้อนะครับเพราะนั้นถ้าเพื่อนปฏิเสธ สอง ครั้งผมจะพอก่อน เพราะผมไม่อยากให้ใครรู้สึกอึดอัดดังนั้นสิ่งที่เราเองเนี่ยนะครับทำให้คนรอบข้างอึดอัดโดยไม่รู้ตัวก็คือเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วเราพยายามจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นแบบที่เราต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะครับว่าไม่มีทางที่ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เราต้องการงั้นเราต้องแบบทำความเข้าใจกับผู้อื่นด้วย ไม่ทำให้คนอื่นอึดอัดนะครับ อันที่ สาม ก็คือตัว S อีกตัวหนึ่งที่ย่อมาจาก Hope ก็คือคนที่พูดให้คนรอบข้างรู้สึกมีหวังนะครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่หลาย ๆ คนเนี่ย สามารถทำได้ดี แต่กลับมีบางคนเนี่ย ไม่ยอมทำนะครับ เชื่อไหมครับ เวลาที่เราฟังใครบางคนเขาพูด ว่าเขาเคยเป็นคนที่แบบอ้วนมาก่อน แล้วตอนนี้เขาผอมลงได้ไป สิบยี่สิบ กิโล ถ้าเรานึงเป็นคนหนึ่งที่อ้วนนะครับ เราฟังเขาพูดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโหเรามีความหวังมี hope มากๆเลย เขาเอารูปเขาเมื่อก่อนตอนที่อ้วนมาโชว์ กับตอนนี้ที่เขาผอมมาให้เราดู เราจะมีความหวังสุดๆไปเลยครับ เราอาจจะเห็นใครบางคนเมื่อก่อนแบบดำปี๋เลย ตอนนี้เขาขาวขึ้น แล้วเขาเอารูปก่อนหน้านี้มาให้เราดู เราจะรู้สึกมี hope มากๆเลยครับ หรือเมื่อก่อนใครบางคนพูดไม่เก่ง หรือว่าหน้าตาไม่ดี ตอนนี้เขาพูดเก่งขึ้น เขาดีขึ้น เราจะรู้สึกมี hope มากๆ แต่ใครบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะแบบ เอาตอนตัวเองไม่ดีอะมาโชว์ รูปที่ตอนตัวเองอ้วน ตอนตัวเองขี้เหร่ก็เผาทิ้งไปหมดแล้ว อย่างเงี้ยมันก็จะสร้าง hope ให้คนอื่นลำบาก แต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราต้องไปประณามตัวเองในอดีตนะครับ แต่หมายถึงว่าเราบอกว่าเราก็เคยเป็นแบบเขามาก่อน มันจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกมี hope ได้นะครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนเราเคยจน ตอนนี้เราทำธุรกิจนี้เรารวยขึ้นได้ เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เนี่ยครับสร้าง hope เต็มๆเลย ส่วนตัวที่ สี่ ก็จะเป็นเรื่องของตัว C อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ confidence ทำให้เกิดความเชื่อมั่น คนที่สามารถพูดให้กำลังใจคนอื่นได้ cheer up พูดในเชิงคุณทำได้ เราเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณทำได้เลยพวกนี้ครับ ดีกว่าไปพูดกระแนะกระแหนหรือไปพูดให้คนอื่นเสียความเสียความรู้สึกหรือเสีย self นะครับ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างได้เกิดความเชื่อมั่นได้ ถ้าเราคอยชมคอยเชียร์เขา สุดท้ายก็คือตัว W นะครับ ก็คือ wisdom เราต้องมีภูมิปัญญา ถ้าเราอ่านหนังสือ เราฟังคลิป เราเข้าประชุม เราทำเนื้องานบ่อยๆ เราจะเป็นคนนึงที่มีข้อมูล แล้วเรารู้จักมา after สรุป เอ เอ อาร์ กับตัวเอง แล้วเราไปถ่ายทอดให้ทีมงานของเรานะครับ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดได้แบบมีภูมิปัญญามากๆ เรียกว่า S C S C W นะครับ เป็นการถ่ายทอดการพูดที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี แล้วเราเป็นบรรยากาศเชิงบวก ค่อยๆ ฝึกดูนะครับ ส่วนข้อที่ สอง ในการรักษาเนี่ยก็คือตัว M หรือเรื่องของ Money ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเราให้เพื่อนยืมเงิน เราจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งเพื่อน จริงไหมครับ พวกเราเคยมีประสบการณ์ให้เพื่อนยืมเงินไหม ตอนที่มาขอยืมเนี่ยนะครับโอ้พูดจาอย่างดี มีการสัญญาว่าเดี๋ยววันนั้นวันนี้จะมาคืน แต่พอถึงเวลาเป็นไงครับ เขาจะเป็นโรคพอดี เคยเจอไหมครับ พอดีเอ่อมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องเปลี่ยนยาง พอดีเอ่อ ต้องไปจ่ายค่าเทอมลูก พอดี ต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่บ้าน พอดีอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือพูดง่ายๆนะครับ เขาเห็นค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยสำคัญกว่าการต้องมาคืนเราตามสัญญาหมดเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยก็เดือดร้อนต้องการใช้เงินเหมือนกันเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มไม่พอใจแล้วก็เริ่มทะเลาะกับเพื่อนสุดท้ายจากการที่เราเป็นคนดีให้การช่วยเหลือเขาให้เขายืมเงินแต่เรากลายเป็นเสียเพื่อนจากการที่เขาไม่คืนเราตามเวลาเราก็ทะเลาะกันนะครับต้องบอกตรงๆเลยว่าคนที่ต้องยืมเงินคนอื่นเนี่ยบางทีเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยไม่มีวินัยทางการเงินทำให้เขาเนี่ยนะครับหมุนเงินไม่ทันแล้วเขาก็มายืมเราเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีวินัยทางการเงินเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่เขาเนี่ยจะไม่ได้คืนเราตามสัญญาถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ผมเคยโดนแบบนี้ไปร่วมๆเกือบสิบครั้งแล้วผมก็ ก็ก็ต้องเข็ดนะครับเขาบอกเหมือนกับอะไรนะเอ่อเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายถูกไหมฮะเราก็ทนมาหลายทีนะครับเกือบเป็นควายแล้วแหละนะครับแต่เราก็ปรับตัวแล้วเราก็ปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าจากนี้ไปเราจะไม่ให้ใครยืมเงินอีกเวลาที่เพื่อนมาขอยืมเงินผมนะครับผมจะไม่บอกเพื่อนผมหรอกครับว่าผมไม่มีเพราะเขาไม่เชื่อหรอกแต่ผมจะบอกเขาว่า ทุกครั้งที่ผมให้ให้เพื่อนยืมเงินนะเราเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนตลอดเสียเงินนะไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่หรอกแต่เราเสียเพื่อนไปหลายคนเราไม่อยากเสียนายไปอีกเราไม่อยากเสียเธอไปอีกขอเลยอย่ายืมเงินเราเลยเราแบบเราปฏิญาณกันตนเองเราจะไม่ให้ใครยืมอีกต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใจแข็งต้องบอกเลยว่าคนจะยืมเงินเขาก็จะพยายามขอยืมเราสุดท้ายนะครับถ้าเราไม่ให้เขายืมเงินเขาก็ไม่โกรธเราหรอกเอาจริงๆผมไม่เคยเสียเพื่อนจากการไม่ให้ยืมเงินเลยแต่ผมมาเคยแต่เสียเพื่อนจากการที่ให้เพื่อนยืมเงินทั้งนั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าให้ยืมของด้วยบางคนไม่ยืมเงินก็ได้งั้นเอาเอาน้ำมันรำข้าวมาแพ็คนึงก่อนเนี่ยมีลูกค้าซื้อเดี๋ยวเขาแบบเขาไปส่งเสร็จปุ๊บเขาจะเอาเงินมาคืนตอนนี้เขาไม่มีเงินไปซื้อของก่อนผมบอกเลยถ้าลูกค้าสั่งให้ลูกค้าโอนเงินมาก่อนสิถูกไหมครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับการยืมของก็ไม่ต่างอะไรกับการยืมเงินเพราะฉะนั้นธุรกิจเราเป็นธุรกิจเงินสดถ้าเรานะครับจะเอาของจาก upline ไปจะเอาบัตรจาก upline ไปกรุณาจ่ายสดถ้าไม่มีเงินสดตอนนั้นรีบไปตู้ เอ ที เอ็ม ถูกไหมครับ อย่าขี้เกียจเดินไปตู้ เอ ที เอ็ม เลยครับเพราะเราจะได้ไม่ต้องจำไงว่าเราติดหนี้ใครการติดหนี้เขาในชาตินี้แค่บาทเดียวชาติหน้าต้องไปใช้เขาเป็นล้านเลยนะครับนี่คือสิ่งที่คุณแม่ผมสอนมาตั้งแต่เด็กผมเลยแบบไม่อยากจะไปโกงใครหรือไปติดหนี้ใครแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะฮะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ spouse หรือเรื่องของชู้สาวนะครับผมเข้าใจว่าเวลาเรามาอยู่ในสังคมเราเจอคนสวยคนหล่อมากมายเนี่ยบางทีมันก็เกินห้ามใจโดยเฉพาะคนมีเสน่ห์อย่างพวกเราใช่ไหมครับมันก็แบบมีคนเข้าหาแต่เราต้องยอมรับถ้าเรามีครอบครัวแล้ว เราต้องหักห้ามใจครับ อย่าพยายาม ไปมีกิ๊กมีกั๊กอะไรมันไม่เท่หรอกครับเดี๋ยวนี้มันหมดยุคของคนเจ้าชู้แล้วคนที่แบบรักเดียวใจเดียวคนที่รักครอบครัวเท่กว่านะฮะเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องหักห้ามใจให้ได้นะครับเพราะนั้นเรื่องของชู้สาวเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราโสด แล้วเราก็ไปปิ๊ง คนในธุรกิจแล้วเราห้ามจีบไม่ใช่ แต่ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้ว เขามีสามีภรรยาอยู่แล้ว หรือเรามีของเราอยู่แล้ว เราต้องหักห้ามใจนะครับ บางทีเนี่ยเราเห็นบางคนมีเจ้าของแล้ว แต่เราไปชอบเขาอย่างเงี้ย หรือเขามามาแบบมาให้ความหวังมาให้โฮปเราอย่างเงี้ย บอกตรงๆเลยว่าเราต้องหักห้ามใจ เดี๋ยวเราอะสำเร็จขึ้นมาเรารวยขึ้นมานะครับ เราหาได้สวยได้หล่อกว่านี้อีกครับนะฮะ เราสำเร็จก่อนดีกว่านะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายอย่างเดียวนะครับ พวกเราลองนึกภาพ ถ้าเราทำงานประจำอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง เจ้าของบริษัทรวยมากเลย มีครอบครัวมีลูกมีเมีย แล้วเขาก็มีกิ๊กมีกั๊กอะไรกับพนักงานในบริษัท เราว่าภาพลักษณ์เขาดูดีไหมครับ มันดูไม่ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับประเทศ ผู้นำระดับโลก เมื่อมีข่าวเรื่องชู้สาวเสียหายหมด ดาราดังๆนะครับกำลังไปรุ่งเลย พอมีปัญหาเรื่องชู้สาวทีเดียวพังเลยชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องชู้สาวเนี่ยเราต้องหักห้ามใจนะครับ ก็เป็นเรื่องของการรักษาคำพูด เงิน แล้วก็ชู้สาวนะฮะ ต้องรักษากฎสามข้อนี้ให้ดี แล้วก็ไปอ่านเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรของเรา ยี่สิบสี่ ข้อ ถ้าเรารักษาสิ่งพวกนี้ได้นะครับ สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา มันจะสามารถอยู่ยั่งยืนสะสม เป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ จนคุณมีรายได้หลักแสน ห้าแสน ถึงล้านหรือหลายหลายหลายบาทล้านบาทต่อเดือนได้นะครับ